ฮอดตี 3ตอนนี้ใหม่พัชรีก็มาถึงแล้วแอนอรดีก็มาถึงแล้วนะครับมาฮอดแล้วก็ เห็นว่าเป็น มีดราม่าจักหน้อยนะครับ <laughs> เห็นเบิ่นกอดกันให้แต่ว่าบ่ทันได้ถามอยู่ว่าให้เรื่องหยัง <laughs> นะ
แต่ตะบกฮุงเนี่ยถอดไทย
เดี๋ยวผมสิพายางไปทักทายใหม่พัชรีครับผม อันนี้ผมเป็นใหม่พัชรีนะครับแอนครับผม ภรรยาบอดครับ <laughs>
เป็นมาไป
เมียบอกอ้ายดิ
เมียบักอาย กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับพี่น้องมือนี้บ่ผิดหวังแน่นอน30บวกอย่างแน่นอน <laughs> โมเมนต์18บวกเด้30บวกอย่างแน่นอนมือนี้นะครับบ่ผิดหวัง กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ
ก็แจ้งเตือนเลยพอ ตะวันที่พออะไรที่แรกอะเตือนอยู่ อะไรของเห็นไหม
อันนี้เขาไลฟ์เพจคณะ มันกับบแจ้งคือกันบ่
มาออฟเราคนละ
เพจเริ่มล้วนแล้ว พี่น้องต้องจอบเอานะครับ ช่วยกดแชร์ไปหน่อยนะครับ 4,500 ท่านนะครับ อย่าลืมผมยันพี่น้องหลายคนยันพี่น้องหลายคนพลาด บางคนภาษาว่าโอ้บลูข่าวว่ามีไลฟ์สดไม่พัชรีแอนอรดีประมาณนี้ เดี๋ยวสิว่าบ่อื่นเด้อพี่น้องนะครับมาเรียกมาตามแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกๆท่านกดลิงก์ที่ปัก